เอาละครับข้อนี้เป็นโจทย์ ของฟังก์ชัน อินเวอร์ส ในบทตรีโกณมิติของม .5 นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำกันเลยนะฮะ โจทย์ข้อนี้นะครับก็บอกว่า tan ของมุม arc sin ลบสามส่วนห้า ลบกับ มุม arc cos ห้าส่วนสิบสามนะฮะ เราจะมองอย่างนี้นะ arc sin ลบสามส่วนห้าเนี่ย อ่าเรากำหนดชื่อมุมจะได้เรียกง่ายๆนะครับ พี่ให้เป็นชื่อมุม A แล้วก็ arc cos ห้าส่วนสิบสามนะครับ พี่กำหนดชื่อเป็น มุม B โอเคไหม เขียนอย่างนี้ก็จะดูง่ายนะครับ ถ้าเรายุบลงมาเนาะเราก็จะได้ tan ของมุม A ลบกับมุม B อย่างนี้ดูง่ายไหมครับอ่า พอเราเห็นแบบนี้เราคุ้นๆนะครับ tan A ลบ B เรากระจายสูตรเลยถูกไหม tan A ลบ B สูตรคือ tan A ลบ tan B ส่วนด้วย หนึ่ง บวกนะฮะ tan A tan B เอาละฮะมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับ เรายังไม่รู้ค่า tan A ยังไม่รู้ค่า tan B เราจะทำยังไงนะครับเราก็ต้องมาพิจารณา มุม A แต่ละก้อนนะฮะมุม A แต่ละก้อนว่า เราจะหาค่า tan ออกมาเนี่ยค่า tan มีค่าเป็นเท่าไหร่เนาะ ให้เราใช้วิธีการวาดสามเหลี่ยมโอเคไหมมาค่อยๆคิดก่อนนะฮะ เรามาพิจารณามุม arc sin ลบสามส่วนห้ากันก่อน มาทบทวนนะครับเราจะหามุม arc sin ลบสามส่วนห้าได้เนี่ยนะฮะ เราต้องทำยังไงเนาะโอเค น้องๆลืมยังว่า arc เนี่ยนะครับ มันก็แปลว่ามุมถูกไหม มุม มุมที่ทำให้ค่า sin มีค่าเป็นสามส่วนห้า มุมที่ทำให้ค่า sin มีค่าเป็นสามส่วนห้า เราจะรู้ ก็ต่อเมื่อเราลองมาว่าสามเหลี่ยม มุมตัวนี้นะครับ สมมติให้มันเราสมมติให้ชื่อมุม A เนาะ มุมที่ทำให้ค่าไซน์มีค่าเท่ากับสามส่วนห้าสมมติเรายังไม่สนใจเครื่องหมายลบตัวนี้นะฮะ ค่าไซน์คือข้ามฉาก แบบนี้ พอเราเขียนได้แบบนี้เราจะรู้ด้านที่เหลือคือ เลขสี่ถูกไหมสาม สี่ ห้าแบบนี้นะฮะ สาม สี่ ห้าแบบนี้โอเคทีนี้จุดที่น่าสนใจก็คือมีเครื่องหมายลบถูกไหมลบเนี่ยมันแปลความหมายถึง quadrant นะฮะ quadrant เราแล้วเราจะรู้ได้ไงว่า quadrant ของมุม arc sin ตัวนี้เนี่ยมันอยู่ quadrant อะไรเราต้องจำ น้องๆต้องจำ ช่วงที่เขาจำกัดของมุม arc sin ให้ได้นะครับว่ามันอยู่ในช่วงอะไรนะฮะ ข้อนี้ก็ดีนะครับทำให้เราทบทวนเรื่องของช่วงของมุมด้วยว่ามุม arc sin ควรจะอยู่ในช่วงอะไร มุม arc sin เนี่ย นะ มุม arc sin เนี่ย มันจะอยู่ในช่วงนะครับ พายส่วนสอง ถึงลบพายส่วนสอง จำได้ไหม พายส่วนสองถึงลบพายส่วนสองนะครับมีเครื่องหมาย เท่ากับข้างล่างด้วยนะ เครื่องหมายเท่ากับหมายถึงว่าเอาค่าพายส่วนสองด้วยเอาค่าลบพายส่วนสองด้วย ถ้ายังมองไม่ออกนะครับเราวาดกราฟแบบนี้ โอเค น้องๆต้องจำให้ได้นะครับว่าบวกทวนลบตามถูกไหมเราเริ่มถ้าเราเริ่มต้นวัดจากที่มุมศูนย์บวกคือทวนขึ้นไป ทวนขึ้นไปพายส่วนสองอยู่ตรงนี้ นะครับจุดไว้ ตามนะฮะตามคือ ลบพายส่วนสองคือลงมาอยู่ตรงนี้ อ่าลองลากเส้นหากัน แบบวงกลมหนึ่งหน่วยคุณไหม ปึ๊บแบบนี้ นี่แหละครับคือช่วงอาร์คไซน์ ที่เราจำกัดไว้ นะคือตั้งแต่พายส่วนสองถึงลบพายส่วนสอง จะสังเกตเห็นว่า ค่าที่เป็นบวกเนี่ยคือ quadrant แรกนะฮะ Q แรกเนี่ย ค่าไซน์จะเป็นบวก ถ้า คิว สี่ หรือ quadrant สี่เนี่ย ค่าไซน์จะเป็นลบจากโจทย์เนี่ย ค่า ของอาร์คไซน์ติดลบถูกไหม ติดลบเนี่ยนะฮะแปลว่ามุมอาร์คไซน์เนี่ยต้องอยู่ quadrant สี่ จริงไหม quadrant สี่เนี่ยไซน์เป็นลบ ค่า tan ก็เป็นลบ ถูกไหมค่า tan ก็เป็นลบ arc tan ก็เป็นลบ พอมันเป็นลบเนี่ยนะครับเราหาค่า tan ของมุม A ออกมา มันจะต้องติดลบด้วยอ่า tan ของมุม A คือสามส่วนสี่ ตก quadrant สี่ ใส่ลบ โอเคไหม ตก quadrant สี่ใส่ลบอ่าตอนนี้เราได้ค่า tan A มาเรียบร้อยละ คือลบสามส่วนสี่ ต่อมาเรามาหาค่า arc cos ห้าส่วนสิบสามกันบ้างนะครับ arc cos ห้าส่วนสิบสาม ใช้วิธีการวาดสามเหลี่ยมเหมือนเดิมนะฮะวาดสามเหลี่ยมเหมือนเดิมวาดไปเลยปึ๊บแบบนี้ ปึ๊บ โอเคอัตราส่วนที่ทำให้เกิดมุมมุมที่ทำให้ค่า cos มีค่าเท่ากับห้าส่วนสิบสาม คือ ชิดฉากถูกไหม เราเขียนได้แบบนี้ด้านที่เหลือเราก็รู้คือสิบสอง นะครับพีทาโกรัสนะฮะ โอเคสิ่งที่น้องๆต้องทำจำให้ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือช่วงของมุม arc cos เขาจำกัด ให้อยู่ในช่วงไหน ช่วงของมุม arc cos เนี่ยนะฮะเขาจำกัดให้อยู่ในช่วง ศูนย์ ขอเขียนศูนย์ตรงนี้ ศูนย์ถึงพายนะฮะศูนย์ถึงพาย sorry ตัวนี้ ก็ขยับนิดนึงนะฮะ อ่า ศูนย์ถึงพายแบบนี้ โดยที่เอาค่าพายและเอาศูนย์ด้วยนะฮะ เวลาเราวาดเราก็ต้องจุด เริ่มที่มุมศูนย์จุดดำๆเลยเพราะว่าเอาเครื่องหมายเท่ากับด้วย แล้วก็ที่จุดพายก็เอา มีเครื่องหมายเท่ากับด้วยก็คือเอาพายด้วยนั่นเอง อ่าเพราะฉะนั้น เราก็จะสามารถลาก ได้ประมาณอย่างนี้นะ อ่าเหมือนรูปวงกลมหนึ่งหน่วยแบบนี้ นะครับ arc cos เนี่ยก็คือ อยู่ในช่วง ของ quadrant หนึ่งกับ quadrant สองถูกไหม quadrant แรกเนี่ยค่า cos ติดลบ ขอโทษทีฮะ quadrant แรกเนี่ยค่า cos เนี่ยเป็นบวก quadrant ที่สองเนี่ยค่า cos ติดลบ จากโจทย์เนี่ยเขาให้ค่า cos มาเป็นบวก มันคือ quadrant แรกถูกไหม อ่าเพราะฉะนั้นค่า tan ของมุม B ที่ quadrant หนึ่งเนี่ย quadrant แรกเนี่ย ก็จะต้องมีค่าเป็นบวกด้วยอ่า tan คือ y ส่วน x แกนตั้งส่วนแกนนอนคือ สิบสอง ส่วน ห้า นั่นเอง โอเคไหม ตอนนี้เราได้ค่า tan A เรียบร้อยแล้ว ได้ค่า tan B เรียบร้อยแล้ว ถูกไหมเดี๋ยวเราเอาค่าไปแทนใน สมการที่เราติดไว้ตัวนี้ ในสูตรที่เราติดไว้ตัวนี้ โอเคปะอ่ะแทนมาเอา tan A มาแทนก่อนเลย ลบสามส่วนสี่ ลบ tan B คือ สิบสองส่วนห้า ส่วนด้วย หนึ่ง บวก tan A คือลบสามส่วนสี่ tan B คือ สิบสองส่วนห้า โอเค ทีนี้เราก็มาคิดก้อนบนก่อนเนาะคิดก้อนบนก่อนหาคอรนอครับคอรนอคือ ยี่สิบ ถูกไหมสี่คูณห้าได้ยี่สิบนะครับคูณทะแยงเลยได้ลบสิบห้า คูณทะแยงได้ ลบสี่สิบแปด อ่าแล้วก็หารยาวตัวนี้ ข้างล่างคอรนอเหมือนกันครับยี่สิบถูกไหม นะครับยี่สิบพี่หนึ่งยังไม่ตัดสี่กับสิบสองอย่างนี้นะเพราะว่าต้องการให้ตัวส่วนเนี่ยมันเป็นยี่สิบเท่าข้างบนจะได้ตัดกันง่ายๆนะฮะยี่สิบคูณทะแยงขึ้นไปยี่สิบคูณหนึ่งได้ยี่สิบ แล้วก็ตัวหลังเนี่ยลบสามสิบหก นะครับแล้วก็ ส่วนด้วยยี่สิบที่เป็นตัวคอรนอข้างล่าง แบบนี้อ่า จะสังเกตเห็นว่าตัวยี่สิบเนี่ยเดี๋ยวมันตัดกันปั๊บ ปั๊บ โอเคปะพอตัดกันเสร็จปุ๊บจะเหลือตัวข้างบน คิดเลขเลยฮะ ลบสิบห้าลบสี่สิบแปดได้เท่าไหร่ นะครับ ลบลบก็คือจับบวกกันก่อนแล้วใส่เครื่องหมายลบเนาะ อ่าก็ได้หกสิบสามจริงไหม นะหกสิบสาม ส่วนด้วยข้างล่างลบสิบหก เราก็ ลบเจอลบตัดกันไปป้าบป้าบนะฮะคำตอบก็จะเหลือหกสิบสาม ส่วนสิบหกมันตัดกันไม่ได้แล้วนะครับก็ตอบหกสิบสามส่วนสิบหกได้เลยนะครับข้อนี้